กรอบๆ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลทุกคน เจด้าสตอรี่นะคะ วันนี้นะคะ เจด้ามีของเด็ดนะคะ มารีวิวนะคะ มากินให้เพื่อนๆ ได้แซ่บไปด้วยกันค่ะ วันนี้นี่เลย สาหร่ายนะคะ พวงองุ่นที่อยู่ในห่อค่ะ น้องขันตินะคะ ช่องยูทูบเบอร์ขันติเมอร์แมนนะคะ เขาเก่งมากๆเลย ตอนนี้เป็นธุรกิจของน้องขันตินะคะ เอาสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ บรรจุในถุงแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็พกพาไปได้ทั่วประเทศนะคะ อยู่ได้ทั้งนอกตู้เย็นและในตู้เย็นได้ประมาณ สี่สิบ วันนะคะ เดี๋ยวดูซิว่า ขันติสาหร่ายพวงองุ่นคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้าง วิธีการรับประทานและเก็บรักษานะคะ เอาน้ำเย็นนะคะ ใส่น้ำแข็งมาหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็เอาสาหร่ายที่จะรับประทาน รับประทานแค่ไหนใส่เท่านั้นนะคะ เพื่อนๆเอาไปแขว่งในน้ำเย็นกับน้ำแข็งนะคะ มันก็จะฟูกลับขึ้นมาเป็นสาหร่ายพวงองุ่นแบบที่เพื่อนๆเคยเห็นนะคะ แล้วก็สาหร่ายเนี่ยก็ทำให้สะเด็ดน้ำแล้วก็กินกับน้ำจิ้มค่ะ เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมมาให้ด้วยนะคะ หนึ่งห่อราคา หนึ่งร้อยบาท จะมีอยู่ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ เมื่อลงไปแขว่งน้ำแล้วน้องขันติบอกว่าจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเลยทีเดียว รับประทานแค่ไหนแกว่งเท่านั้นนะคะ อย่าใส่ไปทั้งหมดเดี๋ยวกินไม่หมดนะคะ นี่เจเจก็มีอยู่สามห่อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองชิมนะคะ ว่าจะแซ่บขนาดไหน ได้ข่าวว่านอกจากกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้แล้วนะคะ ก็กินกับส้มตำ กินกับยำ จิ้มวาซาบิ คือกินเล่นได้หลากหลายมากมายนะคะ แบบนี้ไม่ใช่แบบแห้งนะคะ เพื่อนๆเนี่ยเขามีกรรมวิธีที่ทำให้มันอยู่ในซองนี้ได้นะคะ ซองสีเขียวแบบนี้จะแสงไม่เข้านะ เป็นซองทึบสีเขียว ไปด้วยกันค่ะอ๋อ เจด้าสตอรี่ เจด้ารู้โลกรู้ เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe ให้เจด้าด้วยนะคะ เราก็เตรียมนะคะ น้ำใส่น้ำแข็งมาหนึ่งโถนะคะสำหรับคนที่ เอ่อไม่เคยกินสาหร่ายนะ เดี๋ยวพี่เจด้าจะบอกก่อนว่าสาหร่ายเนี่ยนะคะ เป็นสาหร่ายที่มีรสชาติปลาแรมปลาแรมเค็มนิดหน่อยนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟนี่หนึ่งแพ็คเนี่ยหนึ่งร้อยบาทของน้องขันตินะมีน้ำจิ้มหนึ่งแล้วก็มีสาหร่ายหนึ่งร้อยกรัมนะคะ สาหร่ายจะมีรสเค็มปลาแรมปลาแรมถ้าใครไม่ชอบรสเค็มนะคะ ก็แนะนำว่าให้เตรียมน้ำอีกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกัน เตรียมน้ำไว้มันจะได้เจือจางนะคะ รสชาติเค็มปลาแรมปลาแรมออกไปนะคะ อ่ะ <laughs> เขาไม่ได้แกะยากนะคะดิฉันแกะงงเองค่ะ นี่ แกะสาหร่ายนะคะนี่หนึ่งขีด โอ้เห็นไหมเขา safety เขาล็อกไว้สองชั้นเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ล็อกดิฉันแกะไม่ออก <laughs> ขันติพี่ขอโทษ นี่นะคะเป็นแบบนี้ นี่ ไหมคะ แบบนี้นะคะเป็นซองนี่หนึ่งร้อยกรัม นี่ เราก็จะเอาน้องสาหร่ายนี่เห็นไหมคะ น้องเขาก็จะฟีบๆอยู่ในน้ำนะคะเอาไปแช่ นี่เอาน้องไปเขย่าเขย่าแกว่งแกว่งในน้ำนะคะ นี่เพื่อนๆใส่ไปพับนิ่งเพื่อน นี่ เอาน้องไปแกว่งแกว่งในน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวสาหร่ายเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมานะคะเพื่อนๆ อ่ะแป๊บเดียวมันก็ฟูขึ้นมาแล้วนะคะโอ้ไม่เคยรู้เลยว่าสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยมันจะสามารถแพ็คส่งได้นะคะมหัศจรรย์มากตอนน้องติบอกว่ามี product ตัวนี้ออกมานะคะคืองงมากนะคะเพราะว่าสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยจำได้ว่าเมื่อประมาณหลายปีที่แล้วนะคุณทิวาเวลาจะรับประทานเนี่ยเราซื้อมาต้องกินให้หมดนะคะ เพิ่งรู้ว่าเขาสามารถใช้ความสามารถในการเอาสาหร่ายเนี่ย ดูสิคุณที่ว่าฟูอะทำให้ฟูขึ้นมาได้อะโอ้ my god ดูสิ อืมดู มันฟูขึ้นมาเยอะมากนะสำหรับหนึ่งร้อยบาทนะเพื่อนๆดูสิ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลงน้ำเย็นอีกรอบนึงนะคะ โดนน้ำร้อนไม่ได้นะเพื่อนๆน้ำธรรมดาก็ไม่ได้นะต้องเป็นน้ำที่มีความมีน้ำเย็นใส่น้ำแข็งสักหน่อยนะคะน้องก็จะได้สดชื่นขึ้นมาแบบนี้เลยโอ้โหดูสิน่ากินไหม คุณที่ว่าดูสิสาหร่ายขันติน่ากินมากเวอร์นะคะ โอ้สีอาจจะ drop ลงจากตอนที่เก็บใหม่ๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆนี่นะสีอาจจะ drop ลงนิดนึงนะคะ จากสีเขียวก็กลายเป็นสาหร่ายสีออกสีทองทองหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปลองชิมแล้วล่ะ นี่ก็แช่มาเรามีน้ำจิ้มด้วยนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะหนึ่งห่อก็จะได้น้ำจิ้มหนึ่งนะคะแบบนี้ ก็จะเอาน้ำจิ้มใส่เลยค่ะ นี่น้ำจิ้มพอดีกับสาหร่ายนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมีอะไรบ้างเรามีนี่เลย ปูอัดนี่ปูอัดนะคะเราจะเป็นปูอัดกับสาหร่าย จะมาทำยำกันเลยทีเดียว โอ้ดูดีมากเพื่อนๆดูสินี่นะคะแป๊บเดียวเองมันก็ฟูแล้ว อ่า กินแค่ไหนนะคะแช่แค่นั้นนะคะถ้าอยู่คนเดียวกินไม่หมด แช่แค่ครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็เอาเข้าตู้เย็น ห้ามเข้าตู้ฟรีซนะคะเข้าตู้เย็นอุณหภูมิปกตินะคะ ตู้เย็นที่เราแช่ของแช่น้ำเปล่าอะค่ะ นี่เลยสาหร่ายเพื่อนๆดูดีไหมล่ะ สวยไหม นะ นี่เราก็ได้สาหร่ายแล้วโอ้โห กินกับส้มตำก็อร่อยนะคะกินกับส้มตำได้ กินกับเอ่ออาหารอีสานได้นะคะส้มตำได้ นี่ กินกับยำก็ได้นะคะเพื่อนๆ โอ้ยดูหน้าตาดีไหมคุณที่ว่าโอ้โห หน้าตาดีเชียว เราจะราดน้ำลงไปข้างบนเลย ประหนึ่งยำไกลๆเลยทีเดียวนะคะ หน้าตาดีเชียว ราดน้ำยำลงไป ฉ่ำๆเลย เดี๋ยวเราไปชิมกันดูว่าสาหร่ายของขันตินะคะแซ่บขนาดไหนเพื่อนๆ ไม่รู้ เราจะมาชิมกันดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะสาหร่ายที่ส่งได้ทั่วประเทศงงมากเวอร์นะคะอ่าชิมสาหร่ายเปล่าๆก่อนนะ กรอบๆเพื่อนๆ กลิ่นไม่คาวเหมือนสาหร่ายสดนะคะสาหร่ายสดแล้วกลิ่นจะคาวกว่านี้ <sighs>